กราบสวัสดีคนดูคลิปนี้ทุกๆคนกันด้วยก็ ผมเองอ่า BloxyNub ซึ่งก็แบบ อืม ก็วันนี้ก็จะมาแบบอ่าทำคลิปไปเล่นคือ Tower Defense มันอัปเกรดไม่ดีเลยไอ้ไม่ใช่อัปเกรดเดี๋ยวอัปเดตไม่ดีเลย แล้วก็ มีอ่าอีเวนต์ใหม่มาเป็นเอกฮัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปสอนเล่นเพราะว่าอีเวนต์นี้เล่นโคตรโคตรง่ายเลย เดี๋ยวปรับก่อน สิ่งแรกที่ เราจะต้องเอาไปเลยมี มีอยู่สี่ตัวหลักๆไม่ได้ห้าห้าตัว ก็ สองตัวที่ต้องเอาไปแน่นอนเนี่ยคือ ไม่ดิ ตัวที่ต้องเอาไปแน่นอนคือ Ranger กับ Minigun สองตัวเนี้ยต้องเอาไปแน่นอน ส่วน อี เจ กับ Commander ใครก็ได้คนหนึ่งเอาไป แล้วก็สุดท้าย Medic เอาไปแค่คนเดียวพอ แค่คนเดียว แต่ว่ามันจะเอาไปกี่คนมันจะเอาไปหลายคนก็ได้แหละ เพราะว่า ถ้าเข้าไปในเกมแล้วเป็นสายฟาร์มอะเข้าไปแบบลองกดอ่าซื้อฟาร์มมารัวๆก็ก็แนะนำนะ อ่าเอา minigun ออกแล้วใส่ Medic ไปแทน เพราะ minigun ป่าพิโพด ส่วนอีก ห้าตัวที่เหลือสี่ตัวก็ไม่รู้อีกห้าตัวที่แบบ จะใส่หรือไม่ใส่ไปก็ได้ เออลืมออกไปเลย sniper เอาไปด้วยก็ได้นะคนหนึ่งอ่ะคนหนึ่ง ก็แบบห้าตัวนั้นที่ จะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้คือ Cook Boss Soldier แต่ Soldier นี่ต้องเป็น golden แต่ว่าไม่ผมไม่มีมีแค่ DucKy แล้วก็ อ่าหาไม่เจอ อ่า Militant Base Turret แล้วก็สุดท้ายคือตัวเฮลิคอปเตอร์ซึ่งผมก็ไม่มีอ่ะ ก็เกมจริงคือบางทีมันจะเห็นคนแบบ เข้าเข้าไปก็จริงนะแต่ว่าเข้าไปกันแค่หนึ่งคนสองคนสามคน ถ้าเล่นกันต่ำกว่าสี่คนคือไม่ได้แล้วอ่ะ คือต้องสี่คนเท่านั้นน่ะถึงจะเล่นผ่านเพราะว่าสามคนมันก็ไม่พออยู่ดี เอาง่ายๆคือต้องสี่คนเท่านั้น ถ้าโชคไม่ดีก็ไปเจอแบบสามคนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ย แนะนำน่าออกได้ แต่ว่าถ้าถ้ามีแบบพวกตัว golden แล้วแล้วไปลงเจอแล้วเจอสองเอ้ยไม่ใช่สองคนเนี่ยสามคนอย่างเงี้ย ก็ ก็ก็ไหวอยู่แหละแต่ว่าถ้าสองคนลงไปอ่ะ จะจะเล่นยังไงก็ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวไป test เกมจริง ดูซิจะเจออ่ะ ผู้เล่นกี่คน ก็ไม่ได้สอนอะไรมากเลย ก็ก็แค่เอามันโชว์ให้ดูเฉยๆว่า ไอตัวพวกนี้มันเล่นได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าตัวพวกนี้มันเล่นไม่ค่อยได้หรอก ว่า อืม มันมันก็ยังไม่ได้แบบ อ่า ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็พิมพ์มาเลยถ้าใครเป็นสายฟาร์มก็แล้วไม่เก่งอังกฤษก็พิมพ์ไอวีฟาร์ม เนี่ยตังเขาจะให้มาพอดีกับการอัปเกรดฟาร์มตรงนี้ นี่ นี่ แล้วพออัพหมดเนี่ย ตังค์จะหายหมดเลย แต่แลกกับการที่ได้ตังค์เยอะกว่าเดิม แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งที่เก็บตังค์เอาไว้ เผื่อ เผื่อนี่ แล้วคือมาเจอเคส มาเจอเคสสามคน แพ้แน่นอน แบบนี้น่าจะไหว อืม มาเล่นอีเวนต์นี้จะเจอคนเล่นสามคนบ่อยมากเลย ก็ ก็น่าเบื่อหน่อย เพราะว่าบางคนฟาร์มไวไง แบบ speedrun เลยอะ ผมเพิ่งถึง rank ห้าเอง แต่ดูเออพวกนั้นนี่ ได้หมดทุก skin แล้ว คือ คือขยันแค่ไหนอะคิดดู เราลืมไปแล้วครับฟาร์มนั่นละ มีตังค์พอเท่าไหร่ก็อัพฟาร์มได้เลย แล้วก็ wave สี่นะวางดีเจเลย เป็นการดักแบบ อ่า คนที่เขาวางดีเจไม่ค่อยจะได้อะ แล้วก็จะวางดีเจสองตัวก็ได้ เพราะว่าถ้าวางตัวที่สองมันจะได้หมดทุกตัวไง แต่ว่ามันจะ buff มันทับกันอะ แล้วมันจะ ถ้า ถ้าอีกตัวหนึ่งวางที่หลังแล้วก็แบบ มันก็ buff ตัวแรกมันจะ แล้ว แล้วคือมันวางที่ที่ต้องวาง ที่ ที่ต้องวางดีเจด้วย โอเค แล้วก็ตังค์ไม่พอ โอ้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาที่บอกว่าจะได้ตังค์อีกเท่าไหร่ แล้วก็มีมา นู่นนี่นั่น แล้วคือมันก็ขายจริงด้วยนะประเด็นเนี่ย หมายถึงขายหมดเลยอะ ทำไปเพื่ออะไร ก็แค่บอกให้เซลล์ตัวนั้น มันก็ขายหมดเลยอะ เพื่อ เพื่อวาง minigun โคตรคุ้มเลย ให้สิบเต็มสิบเลยคนนี้ หมายถึงความฮาสิบเต็มสิบ เอาไป เอาไม่ได้กันมาอีกตัวแล้ว มันมันก็กึ่งจะชนะกึ่งจะแพ้อะ เพราะว่ามันก็มี golden minigun อยู่ซึ่งก็ก็ดีนะ แต่คือประเด็นคือไอ้นี่มันก็มากดแทน มันทำไปเพื่ออะไร What is he doing? บางทีมันก็จะเจอคนแบบนี้แหละ ก็ก็ไม่ต้องสนใจคนแบบนี้มากหรอก ก็ก็แค่ปล่อยให้เขาเล่นไปเพราะว่าสุดท้ายมันก็ชนะอยู่ดีถ้าสี่คนนะ แต่ถ้าเล่นแค่นี้ก็ต้องลุ้นเอา แล้วเดี๋ยวก็รอรอตังค์มันซื้อพวกนี้ต่อเลย คือต้องอัพดีเจขั้นหนึ่งแล้วก็อ่าอัพ commander อีกขั้นหนึ่ง นี่คือสายฟาร์มนะแต่ว่าอยู่ดีๆนะมันก็จะไปฟาร์ม ผมก็ไม่เข้าใจอะไรของมัน ตอนแรกก็ไม่เห็นมันจะทำอะไรพวกนี้เลย สงสัยอ่ะเสพยาเยอะเกินไปแน่เลย แล้วก็อย่าลืมด้วยต้องอัพดีเจก่อนไม่งั้นอ่ะไอ้นี่มันจะไม่ได้ buff ไอ้นี่ เงินน้อย โอเคได้ละ ต่อไปก็แค่รอให้ตังมาแล้วก็อัพฟาร์ม เพราะว่าก็น่าจะได้แทงยาวๆเลยแหละเพราะว่าบอสตัวเนี้ยมัน มันจะมาช่วงต้นต้นเกมที่แบบเรายังไม่มี medic ตันอ่ะ ก็เลยต้องไอ้นี่ แล้วแล้วแล้วจะเกมอะไรนะ คือการการเล่นฟาร์มมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะเพิ่มตังค์ที่เราได้จากอ่าไอ้นี่แล้วก็เพิ่มฐานด้วยเลือดฐานอะ แล้วคือมันไม่มีใครมีตัวตีแอร์จริงดิ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวบินน่ะมันจะเลือดน้อยแล้วก็ยิงเวฟหลังๆมันก็ยิงมาน้อย จนมันมิด โอ้ไม่ได้กันไม่ไหวแน่เลย ตาย แล้วคือผมก็กดบัฟตอนนี้มันสตันพอดี จังหวะโคตรจังหวะว่าโคตรไปเลย โหลดแหละ แล้วตะกี้ค้างไปช่วงหนึ่งโอเคไม่ค้างไปช่วงหนึ่งแล้วแหละ โอเคให้มันให้มันเพิ่มระยะอีก แล้วคือแบบโคตรแหลกเลย กดไปตั้งนานแล้วเพิ่งขึ้นดูปิงแบบ โอ้ปิงปิงหนึ่งพันเลยอ่ะ โอเค ก็ก็ไม่แปลกหรอกเล่นสามคนอ่ะ โอเคเดี๋ยวเล่นอีกรอบเพราะว่าไอเกมโหมดเนี้ยมันจะชอบเจอคนเล่นแค่ไม่กี่คนแล้วคือแบบ กด กด quick play มันจะต้องมีคนออกจากเซิร์ฟอะ ทั้งที่มันก็เขียนว่าสี่ทับสี่ และ Tower Defense ก็ไม่แบ่งคนพวกนี้ด้วยนะประเด็นอะ แล้วก็ค้าง เอาไม่มีไม่มีสัญญาณ Roblox ไม่มีสัญญาณ เออเจอสี่คนสักที วีกูด วีกูด เออแล้วก็เห็น skin เมเลทันละ เมื่อไหร่จอเราบอกมันจะมาสักที อืม ทำไมทำไมนี่มันพูดมากจัง เหมือน เหมือนเหมือนคนบ่นในตำนานมาพูดอะ ปิงมันจะขึ้นขึ้นทุกๆครั้งที่วางตัวละครเพราะฉะนั้น ปรับอันนี้มันดีกว่าไม่เห็น skin แต่ยังเห็น skin ตอนวางอยู่ ไม่ใช่ไม่เห็น skin เลยอะ แต่ว่าเกมนี้น่าจะมีแบบทำให้เอฟเฟกต์มันกากกว่าเดิมอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่าเกมมันแบบ ภาพสวยเกินไปจนมันไม่นี่แล้วอ่ะในโทรศัพท์มันรับไม่ไหวแล้วอะ ไม่เชื่อลองไปเล่นในโทรศัพท์ดิ จากเมื่อก่อน friendly กับโทรศัพท์แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เพราะเมื่อก่อน Tower Defense ภาพมันไม่ได้สวยนะแต่ว่าเกมมันสนุกแต่ตอนนี้มันแบบ มันแปลกๆแล้ว โอ้ถึงโอ้ เกมน่าน่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ ดูจากสภาพ ดูดูคนออกจากเซิร์ฟดิ โอ้ เกก็ก็ต้องไปแล้วแหละเพราะว่าแบบ มันโคตรจะไม่ทีมเวิร์กเลยอัดคลิปมันจะไม่ทีมเวิร์กอ่ะเข้าใจไหม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เป็นอะไร ทุกช่องก็ต้องเป็นเหมือนกัน ไปละ เราเราคือโทรศัพท์ดังทำไมวะเนี่ย